กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามื้อนี้เฮามาอยู่กับพ่อคุยพ่อไก่เนาะครับ
สวัสดีครับ
เอาคุณพ่อมื้อนี้เฮา เอาเอาขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนเนาะ
เอา
เอา
มาเมื่อนี้เมื่อสันวันดีเมื่อนี้วันที่เจ็ดเด้อ
<laughs> ครับ
วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดสองห้าหกเจ็ด เอา
ทั้งฟ้าวน้ำฟ้าน้ำฝนเนาะพี่น้องเด้อเออ
เมื่อดี แดดเปี้ยงเปี้ยงพุ่นแหล่มาแล้วพุ่น
ครับ
เอาก่อนอื่นขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ก่อนคลิปที่หกที่หก
ครับผม
แม่ลูกเด้อ แม่ลูกไปหาคุณแม่แหลมอำเภอหนองบุญมากจังหวัดโคราชบ้านเก่งเท่านี่ล่ะเนาะ
ครับผม
เอาตัวที่สอง ไปหาคุณพอเล็กเด้อ
อืมคุณพ่อเล็ก
หาพอเล็กอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
ครับ ครับผม
ให้คำคำคุณคุณสุขูสุคุณ
ครับ
คุณแม่แหลมออกไปตัวที่หาแล้ว
อืม เอฟ ซี จากโคราชเนาะพ่อเนาะอ่าเพิ่นเอาไปเป็นตัวที่ห้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวที่หาเป็นตัวที่หกได้ทอง
อ่า โอ้โอ้เป็นตัวที่หกอยู่ในท้องน้ำอีก
เมียน
<laughs>
เพิ่นเดียวอีกทุกคนว่า
เอา โอ้เพิ่นเจียวอีกอยู่ โอ
หาตู่เพิ่นมากับแม่คอยรถมาสั่น
้ ครับผมเนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่กับชุด
เอาเมื่อนี้มีสองรายการให้หมู่เจ้าเบิ่งพิจารณาพิจารณาซ่อมเบิ่ง
อืม ครับผมมือนี้มีอยู่สองตัวสองรายการเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อนี้สายเผือก
ครับผม โอ้
กล้วยตัวนี้เด้อความสูงเป็นร้อยสี่สิบแปดบวกลบเด้อ
ยพี่น้องเอ้ย หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบวกลบเด้อพี่น้อง
สถานะเพิ่นท้องบ้าง
ครับผมสถานะเพื่อนตอนนี้
ท้องบ้าง
ห้องห้องว่าง
แมนได้ยินอยู่ดอกไม้ข่อยลืมเอาติดไม้เอาไม้มา
อืมครับผม เอานี่พี่น้องไม่ลืมถือไม้เมื่อกี้นี่เอาเอากันสดๆนี่แหละเอา
เออ เออถือไม้ หมู่ข่อยกับข้าตะภาค
อ่า ก็ได้ยินอยู่หรอกพี่น้องมันฝนตกถึงฟ้าวพี่น้องเมืองแหล่มาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
แมน ไอ้เพิ่นนั่นเขาก็จะว่าเป็นลูกเก้าแก้วฟ้าว่าท่าน
โอ้เป็นลูกของพ่อแก้วฟ้า
แมนมีเคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับผมอืม
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นที่ขึ้น
โอ้ครับ
ให้หมู่เจ้าไปไอไปจับสัตว์กันเอาไปวะ
ครับผมนี่ก็คือเฮาตรวจรังไข่มดลูกแล้วเนาะพ่อ
ล้านเปอร์เซ็นต์ดี
อ่านี่คือเฮารับประกันเลยเนาะพ่อนี่
รับประกันมดลูกลั่งไข่
อ่า ครับผมนี่คือรับประกันมดลูกรับประกันรังไข่ให้คือรับประกันภายในแล้วเนาะ
คุ้ยบ่แม่นค่าหน่อยๆสิมาขายซุ่มสี่ซุ่มแปดซุ่มห้าซุ่มหกบ่ได้
ครับ <laughs> ครับผม
เปิดคะแนนได้สิบสามร้อยสามสิบคะแนน
ครับผมเปิดไว้หนึ่งแสนสามหมื่นนะพี่น้องเด้อ
แมน
อ่าหนึ่งแสนสามหมื่นครับผมอนาคตจังไดก็ร้อยห้าสิบพี่น้อง
เอ้า บ่อยู่
ครับผมนี่เอาเบื้องหน้าตาครับผมพี่น้องเบื้องเอาเด้อครับเด้อ
โอ้ ยเบิ่งกดกดเป็นไง
เนี่ยครับผมสายแก้วฟ้าเนาะพ่อเนาะ
สายแก้วฟ้าเบิ่งเขาแก้วดิ
พี่น้องเอ้ยโอ้เขาเพิ่นนี่เป็นปลายเขาแก้วเด้อพี่น้องเด้อเขาแก้ว
เล็บกะเล็บแก้วครับ
เนี่ยพี่น้องเอาเบื้องหน้าตาพี่น้องเบิ่งเนี่ยเขาตกขั้นซ้อนพี่น้องขวัญคู่เนาะพ่อเนาะทางหน้านี่
อ่ะเบิ่งเอาเอา เอาเบิ่ง โอ้ โห แมน
เนี่ยทางหน้านี่กล้องคู่หนึงพี่น้อง
ขนคู ขนคูขนถัดมาลาก็มีมาเบิ่ง้
โอ เห็นพี่น้องมีขวัญทัดมาลาสองข้างเด้อพี่น้อง
สองข้างเลย
ครับ
สบาย
นี่ก็คือมีขวัญทัดมาลาอยู่สองข้างพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งเบิ่งอ่ะ
เบิ่งช่วงอกพี่น้องมานี่ครับผมเนี่ย
จอมอกเบิ่งเล็บพร้อม
ป๊าดพี่น้องเบิ่งโอบกเผาแข้งขาเพิ่นนี่ยาวเนาะพ่อเนาะ
เงาไง
ยาวนี่พี่น้องมันกีบเล็บกีบเท้าดีเด้อครับ
บึกบึน ม่นขนาดม่นงาม
เนี่ย เบิ่งเลยครับผมกีบเล็บกีบเท้ากีบเล็บแก้วเด้อพี่น้องเด้อเล็บแก้วขาวครับผม
เออ เล็บแก้วเล็บ โอ้ยเขาก็
เนี่ยคุณพี่น้องเบิ่ง
ได้เงาได้ขาวเอาย่างย่างให้เพิ่นเบิ่งแม่ย่างงาม้
โอ พี่น้องเอ้ยเอา
แม่ดอกไฟ
ครับเอาเบิ่งช่วงท้ายน้ำพ่อเออย่างเบิ่งช่วงท้ายน้ำครับผม
เออมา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 ย่างเพิ่นเบิ่ง
ป๊าดเถอะพี่น้องเบิ่งครับผม
ได้เงาคักบ่
เนี่ย
พูด
พี่น้อง
อดรถอด
คุณเบิ่งถ่ายบักไงพี่น้องคุณ
โอ้เห็นบ่
ว้าถ่ายหางดีเด้อพี่น้องเด้อลำตัวนี่ยาว
ผู้หางงาม
อ่า ลำตัวยาว
กล้วยเผือกหายากเด้ออันผู้หางงามๆมาหลามา
ครับผม เนี่ย เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะสายเผือกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับผมเผือกใหญ่เผือกยักษ์พี่น้อง
อีกอีก อ๊บอ๊บ โอ้ย เปิดไว้ร้อยสามสิบคะแนน
เนี่ย ครับผม
ขันมักน้ำก่อยขอกระสิ โล่งให้
อืมครับ
กะสิว่าเอาบักใดบักนั่นบักเล็กบ่ได้เล็กบักค้างบ่ได้ค้าง
ครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง
อืมเอาเบิ่ง
ลำตัวที่ยาวมากพี่น้องลำตัวยาวๆเลยครับ
หูหูปานอันนั้นหูปานพระเวท
โอ้พี่น้องเบิ่ง
โกปานหัน
ครับ
พูดเห็นบ่
เนี่ย พูดน่ะหูเด้อพี่น้องเด้อ
พูด จับได้บายได้รูปได้ยกหางนี่ซื้อรถคุ้ย
เบิ่งพวก ขวัญดีเด้อพี่น้องเด้อขวัญหาบเงินหาบทองฝนตกสวงตกสบาพี่น้อง
แมน นั่นเห็นบ่บดแล้วบาดนี่ฝุ่นแหล่มาแล้วอ้อมคาง
ครับ นี่ก็คือหุ่นเพิ่นนี่บ่ได้อ้วนจนเกินไปเนาะพ่อเนาะหุ่นพอดีเนาะ
แมนพอดีพอดีเอาไปซัดไปเสื่องเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยพี่น้องหุ่นพอดีเด้อถ้าอ้วนก็นี่ก็อีกแบบนึงเด้อพี่น้องแต่ว่า
คอยตรวจ คอยตรวจมดลูกรังไข่หมู่ว่านนี่
อืม
หมอเฟื่อนมาว่าโอเคไม่สอน
ครับผมโอ
มาตรวจเพราะว่า
้ เนี่ยพี่น้อง
มันคุ้ยมันคาหลายข่อยก็ต้องอันนั้นดิ
ครับผม
เฮาก็ต้องพิจารณาดีๆเฮ็ดให้มันละเอียด
ครับ
เออ
เนี่ย
คุ้ยทุกตัวได้ละออกจากข้อข่อยไปคันข่อยว่าพร้อมผสมนั่น
ครับ
ไอ้ข่อยก็คิดน้ำพี่น้ำน้องคือกัน
ครับผม
เออ เออไปเวลาจับสัตว์ดีๆหาหมอดีๆน้ำเน้นขนาด
ครับ
บ่ว่าแต่จะของบ่อันนั้นที่ต้องเน้นว่าหาหมอดีๆนำ
ครับผม
เอา เอาสัตว์ละ
เนี่ยนะพี่น้อง
เอาเบิ้งให้มุเจ้าพิจารณาเบิ้ง
อ่ามือนี้เขาก็มีอยู่สองตัวสองรายการนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
แมน
อ่าสองตัวสองรายการพี่น้องนี่สายบึกบึนสายใหญ่ๆทั้งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เอา พูดมุเจ้าได้ยินเสียงฟ้าห้องบ่ซั่น
นี่ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยหุ่นงามบ่งามก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ
เว้ยงามงาม อืม
อ่าดีงามก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับผม
เผือกไฟกล้วยตัวนี้ถามว่ามีอันเม็ดบักทั่วบักง่าบ่มีแต่ว่ามันมีบ่หลาย
อ่า ครับผม อืม
เอ้น้ำดังน้ำหยังแน่ก็มีธรรมดาเนาะของเผือก
ครับเอาพ่อจุงย่างวนเบิ่งสักรอบนะครับ
เอามามาอีกบ่เก็บใจติมา
ให้พี่น้องเบิ่งคัก
เออมามาละมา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 
อ่าเบิ่งให้เกียบใจไปเลยอ่า
เออมามาเออ
เนี่ยพี่น้องใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
มามา
คือว่าใหญ่ ของผมนี่
เก็บใจบ่เฮ้
เนี่ย
คันบ่ คันบ่เก็บใจก็มาเบิ่งตัวจริง
อืมครับมาที่
คันบ่ คันย่านเสียค่าน้ำมันก็วิดีโอคอล
<laughs> อ่าวิดีโอคอลมาเบิ่ง
แมนพอจิ
อ่ามาเบิ่งตัวจริงได้
พญาไก่ทายเล็บให้ข่อยเบิ่งเนี่ย
อ่า
พญาไก่ทายอัน เขาให้ข่อยเบิ่งเนี่ยตามนั่นแหละเลยสบายโกเลยวันต่อไป
เนี่ยพี่น้องคุณ
เออน้ำมันมันแพงแพงช่วงนี้ก็มันขึ้น
อ๋อ ครับเนี่ย
เออทักเฟซมาเฟซพญาไก่ซื้อสมควรทองอ่อน
ครับ
เบอร์ไล่กับเบอร์ศูนย์หกสองเก้าสี่หกหนึ่งสี่สามสอง
ครับผม
ทักไล่แล้วก็เฟซมา
ครับ
มาเบิ่งข้อเบิ่ง
ครับผม
เอาเอาสันเด้อพี่น้อง
ครับผมเอาเบิ่งกับตัวต่อไปครับผม
ครับ
เอาครับผมมาพบกับตัวที่สองเนาะครับ
ครับ
ครับพ่อตัวที่สองนี่สถานะเพื่อเป็นยังไงครับผม
เอาควายแม่นี่เด้อความสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบเด้อ
ครับผม
สถานะเพิ่นผสมหมู่ว่านนี่กับเพชรตะวันกับเมื่อพญไก่
อืม
เอามีใบ
ผสมผสมเมื่อวานนี่เด้อพี่น้องเด้ออ่ากับ
แมนที่ที่ลงคลิปไปว่าติดมัดจำกับตัวนี้ละ
โอ้ผสมกับพ่อเพชรตะวันเมื่อวานนี่พี่น้องผสมในหนึ่งมือแล้ว
แมน เพชรตะวันนี่พ่อพ่อลุงเพชรแม่บัวขาวเด้อแจมเจ็ดสนามบุตรตัวนี่
อ่า ครับผม โอ้
ธนัทประภาฟาร์ม
ครับ
อำเภอชุมแพขอนไอ้ขอนแก่นเฮานี่ล่ะเด้อ
พี่น้อง
ผสมอยู่คอกข่อยมีคลิปการผสมพันธุ์ให้เด้อ
โอ้ตัวนี้มีคลิปการผสม
แมนผสมมันขึ้นกับข่อยพอดีข่อยว่าแล้วมันติดนั่น
ครับผม อืม ครับก็คือว่าควายตัวนี้ก็คือเคยลงคลิปไปแล้ว
อันนี้แม่อยู่เมืองการนั่นล่ะ
อ่าลง โอ้ที่ว่าติดมัดจำเราเพิ่นบอกให้ผสมให้
แม่นผสมเพชรตะวันให้บัดนี้เพิ่นเลยโทรมาบอกมาสิส่งเมื่อนี่ล่ะ
อ่านี่แหละพี่น้องครับ ครับ
เพิ่นเลยว่าพ่อใหญ่ไก่ว่าซั่นโอ้ยข่อยคือนั่นเจ้าแท้ว่าซั่นข่อยเก็บไอ้เขาเจ้ามีรถไถเขาเจ้าไปไถหน้าแล้วเขาเจ้าอ่อนเก็บเงินบ่ทันได้เขาเจ้าเซ็นไป
อืม อืมก็คือเงินเพิ่นบ่ทันพร้อมเราง่ายๆเลยพี่น้อง
เงินเพิ่นบ่พร้อม
อ่าเพิ่นก็บอกว่าผสมพ่อเพชรตะวันให้เด้อว่าหั่นผสมแล้วจังมาส่ง
เออ แม่น
อ่าพอตาบัดสิไปส่งก็โทรมาบอกว่า เก็บเงินบ่ได้อ่าง่ายๆเอา
เก็บเงินค่ารถไถบ่ได้
ครับก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเออเฮาก็เลยมาเปิดแบ่งให้พี่น้องไหม
แม่นข่อยก็สิเก็บเงินเพิ่นไว้นี่แหล้วเงินข่อยบ่นั่นนี่ล่ะคันเพิ่นพร้อมยามใดเพิ่นก็เอาตัวไม้ข่อยก็ไล่ใส่กันตัว
เออ ครับ อืม ครับเนี่ยแหละพี่น้อง
แม่นบ่ซั่น
นี่ก็คือเพิ่นก็
เออ
มัดจำไว้แต่พุ่นละอ่าแต่ก็บ่เป็นหยังเออมื้อนี้ก็เลยผสมให้แล้วอ่ากับพ่อเพชรตะวันนี่แหละพี่น้อง
เออ อ่า แม่นมัด มัดจำมัดจำไว้สามพัน
อืมเพิ่นเป็นส่วนตัวเพิ่นนี่เป็นลูกผู้ใดพ่อเราลูกเต้าผู้ใด
เขาว่าเป็นลูกของอันอันอิหยังเกาะไอ้เก้าเก้าเจริญ
อืม เก้าเจริญ ครับเก้าเจริญครับที่ลงคลิปไปก่อนหน้านั้น
แม่น ลูกเก้าเจริญข่อยก็คิดว่ามันโอเคไม่สอนอยู่มาเบิ่งหน้าตามา
อ่าครับผม เนี่ย ครับอายุเพิ่นนี่สามปีครับผมสามปีฟัน
แม่น
ผมก็ได้ฟันคู่หนึ่งคู่สองขึ้นบ่ทันเพียงครับผม
ตรวจมดลูกร่างไข่แล้ว
โอ้
พอเซิงคันว่ามันสมบูรณ์ข่อยจังไปไอ้เซิงเพิ่นที่ผสมพันธุ์ให้เพิ่นดิ
ครับ อ่า
บ่แม่นสิเซิงเซิงมั่วๆ
<laughs> ใส่มั่วๆแบบนั้นบ่ได้เนาะเฮาก็หวังผลให้พี่น้องคือว่าแหละครับผม
เฮ้ยติดบ่แม่นหน่อยตูดิเอาไปกับข่อยนั่น
อ่า ครับ เนี่ยพี่น้องเบื้องหน้าตาพี่น้อง
เอาตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแจ้มจ้ำนี่พี่น้องนี่ข้อ
เอาเบิ่งพุ่น
สองอ่องสามอ่องผูกโบครับผม
อืม
เนี่ยพี่น้องห้างมิมห้างเพิงใหญ่เด้อครับเด้อนี่นี่
เอา
พี่น้องเบิ่งเอาครับผม แข้งขานี่ใหญ่ครับผมเนี่ยถุงเท้านี่ขึ้นทั้งหน้าขาเลยพี่น้องกีบเล็บกีบเท้าดีเด้อครับ
คาดหน้าหลังเลย
เนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบื้องหน้าเขาพี่น้องเนี่ย
บ่พุ่น พุ่นเพิ่นก็เสียดายเพราะเพิ่นโยนแล้ววะ
เขานี่เปิดกว้างคืออย่างนี้พี่น้องเปิดกว้างงามครับผมเป็นถ้วยสีเหลืองดอกเหล้าครับผม
เออ พุ่น แม่น
เหลืองดอกเหล้าหน้าตาดีพุ่นพี่น้องเบิ่งอกเป็นเหลี่ยมอยู่พี่น้อง
เอา
ครับเอาเบื้องช่องท้ายเนี่ยพ่อ
เอาหาไหมมามาย่างย่างมาอีก
เอาเบื้องช่วงท้ายครับผมบัดนี้พี่น้อง
พุ่นเห็นบ่พุ่น
เนี่ยพี่น้องเบื้องเอาครับผมท้ายบักใหญ่นะครับเด้อท้ายใหญ่หางหลายครับ
เสียดายน้ำเพิ่นอยู่ อืมเบิ่ง
เนี่ยเบื้องเลยครับผมพุ่น
อืม
ให้พี่น้องเบิ่งเอาตัดสินใจเอานี่ก็คือเฮาผสมให้แล้วบัดนี้
แมน ผสมให้แล้ว
อ่า ผสมพ่อดีพ่อดังทำได้พี่น้องเพชรตะวันนี่ให้ลูกดีนะครับ
แมน เอาละมามามาอีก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 
เนี่ยเป็นสายของเอ่อลุงเพชรเนาะพ่อเนาะอ่าผสมเข้าไปให้
แมนเป็นสายลุงเพชรถอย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 
ครับมาบวกกับสายเก่าเจริญ
ถอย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 
เอาบัดนี้พี่น้องเอาไปรุ่นเอา
มาละมา
นี่ก็คือเป็นแม่สาวอายุสามปี
มาจัดดีๆงามเด้อพี่น้องกล้วยตัวนี้
นี่
ตอนสัตว์ตอนไอผสมพันธุ์ให้เพื่อนมันก็โอเคเลยอ้ยู่นิ่งแสดงว่าเพิ่น
โอ ครับ
มันได้นั่นแล้วได้จังหวะพอดี
ครับผม
กับหมอเพิ่นผสมเนาะ
ครับพ่อเอาเปิดแบงค์พี่น้องไว้หลายปานใดพ่อบัดนี้
กล้วยตัวนี้เด้อความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบสามบวกลบสถานะเพิ่นผสมกับเพชรตะวัน
ครับ
กับคอกน้อยๆคอยนี่ละ
ครับผม
หมู่ว่านนี่ละ
ครับ
เปิดห้าสิบห้าคะแนน
ครับผมเปิดไว้ห้าหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
แมน
ห้าหมื่นห้าพันบาทนี่ครับผมเป็นราคาที่ คือว่าแล้วเงินมัดจำกับอยู่อยู่น้ำเฮาพี่น้องว่าง่ายซะเออเปิดเป็นราคาให้พี่น้องไปต่อเอานี่แหละครับผมเออเอาไปต่อได้
<laughs> เออ เอาไปต่อ ข้อยก็คิดว่ามันพอไปพอมาอยู่แหละพี่น้องเนาะ
ครับผม
อันนี้ข่อยก็ผสมให้แล้วผสมกับมือข่อยข่อยก็จับเข้าไว้ให้หมอเพิ่นผสม
ครับ <laughs>
เออคือข่อยลงสตอรี่อะละเด้อ
ครับผม
นั่นละ
เอาครับพ่อเอาฝากได้พ่อฝนสิตกแล้วบัดนี้
เอา เอาขอบคุณเด้อคุณแม่แหลมอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาเอาไปเป็นตัวที่ห้าแล้ว
ครับ ครับผม
เอาแม่ลูกซื้อสองได้สามไปกับคุณพ่อเล็กเด้อ
ครับ
คุณพ่อเล็กอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
ครับผม
จัดส่งไปเรียบร้อยเบิดสุดโตขอบบุญขอบคุณทุกการติดตาม
ครับ
กดไลค์กดแชร์ตุกข่อยเนี่ยเด้อ
ครับ
เออให้ได้ยอดได้ให้ได้นั่นได้เบิ่งพ่อได้ค่านมหลานข่อยเนี่ย
ครับผม
เอา ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบคลิปมีสองตัวซ้ำนี่เนาะมื้อนี้เนาะเอา
ผมเอาแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับ